นี่ไง
เล่นแรง
โอ้ยนี่ผมเด็กกันเนี่ย
ๆท่องไว้หลังสามเดือน
คนคนแอบถ่าย แอบถ่ายเราไปประจาน
เรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรเหรอ ทำไมเพื่อนหนูติดนะ
เกี่ยวก็ไป
รถอย่างนี้ยังขับได้อยู่เนี่ย
เรียก
step up step up เย้เย้
เกี่ยวกับรักสามเศร้าระหว่างแรงโก้กับบอสอะ
หุ่นยนต์ ตื่น
แรงโก้
หนูมันจะเอ่ยถึงผู้หญิงก่อน
หุ่นยนต์หุ่นยนต์
ไอ้ปุ้มเต้นอีกดิ
เยลินโดนแกล้ง
ปุ้มเต้นอีกดิ
เยลินน่าสงสาร
ไอ้ปุ้มเต้นอีกเต้นอีก
ผมจะลูกเนี่ยเต้นได้ด้วย สุดยอด
เอวสูงนะ
มากเลยแบบ
ไม่มันยังไม่มัน
ทำหน้าให้มันมันหน่อยเร็ว
หน้าไร้อารมณ์เลย
ลูกมึงเต้นได้ด้วยเนี่ย
ไอ้โก้
อ๋อเหรอ
แจจี
เห็นไหมซ้อมซ้อมไว้คาร่ามันต้องเต้นนะเว้ย คาร่ามันต้องเต้นนะเว้ย
เบื่อใช่ปะ
กู กูอยากจะไป